All of Car Phuket สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ นี่จะเป็นคลิปวิดีโอแนะนำให้รู้จักกับเจ้า Toyota Vios เครื่อง หนึ่งจุดห้า E Auto คันนี้นะคะ เจ้ารถคันนี้นะคะเป็นรถปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ มีราคาขายอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะคะ แต่เราไม่ขายค่ะ เราขายเพียงแค่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราไปดูรอบๆคันกันก่อนเลยค่ะ ไปดูกันเลย และนี่นะคะก็จะเป็นหน้าตาของกุญแจรถคันนี้ค่ะ เป็นกุญแจแบบรีโมทนะคะ และนี่ก็จะเป็นภายในห้องโดยสารด้านหน้าค่ะ ภายในนะคะถูกหุ้มด้วยเบาะผ้าที่เป็นสีครีมค่ะ และนี่ก็จะเป็นภายในห้องโดยสารด้านหลังนะคะ เรามาดูบริเวณนี้กันนะคะ วงกลมทางด้านซ้ายมือเป็นเข็มวัดรอบเครื่อง ส่วนวงกลมทางด้านขวามือเป็นเข็มวัดความเร็ว แล้วก็จะมีที่บอกปริมาณน้ำมันและเลขไมล์ ก้านทางด้านซ้ายมือเป็นก้านปัดน้ำฝน ส่วนก้านทางด้านขวามือเป็นก้านเปิดไฟเลี้ยวซ้ายและขวาค่ะ ส่วนบริเวณนี้นะคะก็จะเป็นที่เปิดปิดกระจกมองข้างค่ะ และบริเวณนี้ก็จะเป็นที่เปิดปิดกระจกด้านข้างทั้งสี่บานนะคะ บริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณของคอนโซลกลางค่ะ เป็นปุ่มเปิดไฟฉุกเฉินนะคะ และถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นที่ปรับระดับของเครื่องเสียงค่ะ ถัดมาบริเวณนี้นะคะ วงกลมทางด้านซ้ายมือเป็นที่ปรับระดับของพัดลมแอร์ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่ปรับระดับของความเย็นแอร์ค่ะ รถคันนี้นะคะก็จะมาพร้อมกับเกียร์ออโต้ด้วยกันค่ะ และถัดมาตรงนี้นะคะก็จะเป็นเบรกมือค่ะ แตงจะพาดูภายในรอบๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ เผื่อว่าเมื่อกี้จะดูไม่ทันกัน ตรงนี้จะเป็นที่เปิดฝากระโปรงห้องเครื่องค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นที่เปิดฝากระโปรงหลัง และถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นที่เปิดฝาถังน้ำมันค่ะ หน้าตาของห้องเครื่องเจ้ารถคันนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่เปิดฝากระโปรงหลังค่ะ นี่ที่เก็บสัมภาระด้านหลัง ขอบคุณมากนะคะสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอแนะนำให้รู้จักกับเจ้า Toyota Vios คันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะ